วันนี้เราจะมาทำเมนูช็อกโกแลตเย็นสำหรับร้านที่ไม่มีผงช็อกโกแลตจะทำยังไงนะ เริ่มจากผงโกโก้ทิวลิปสีเข้มเพราะคิดว่าหลายร้านน่าจะมีแล้วก็หาซื้อได้ง่าย ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ห้าร้อย กรัม น้ำร้อนจ้าเอาไว้สำหรับละลายส่วนผสม นมสดเมจิช่วยให้รสชาติกลมกล่อมไม่ขมโกโก้ออกไปทางแนวช็อกโกแลต ตัวเอกของเรื่องเลยซอสช็อกโกแลตของจูนิเปอร์ค่ะ ราคา เจ็ดสิบห้า บาท นมข้นจืดวันนี้เราใช้ยี่ห้อฟอลคอนซื้อเป็นแพ็คจากแมคโครจะตกอยู่ที่กระป๋องละ สิบเจ็ดจุดสามสาม บาท นมข้นหวานฟอลคอนซื้อมาเป็นแพ็คเหมือนกันค่ะ ตกกระป๋องละ สิบเจ็ดจุดสามสาม เหมือนกัน เรามาทำสามแก้วพร้อมกันเลยนะคะ จะได้เร็วๆเนาะ เริ่มจากแก้ว สิบสอง ออนซ์ตักผงโกโก้ หนึ่ง ช้อนชา ไม่พูนมากนะคะ ตักเหมือนในรูปเลยก็คือพูนขึ้นมานิดเดียวพอ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะขมเกินไปค่ะ แก้ว สิบแปด ออนซ์ตักผงโกโก้ที่ หนึ่งจุดห้า ช้อนชา ช้อนแรกตักพูนนิดเดียวนะคะ ช้อนที่สองตักครึ่งนึงค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ตักผงโกโก้ สอง ช้อนชา พูนนิดเดียวไม่ต้องพูนมากนะคะ ต่อกันที่น้ำร้อน แก้ว สิบสอง ออนซ์ น้ำร้อน สี่สิบ มิลลิลิตร แก้ว สิบแปด ออนซ์ น้ำร้อน หกสิบ มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ น้ำร้อน เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ คนผงโกโก้ให้ละลายแตกตัวเข้ากับน้ำร้อนดีก่อนนะคะ แล้วผู้ช่วยสำคัญซอสช็อกโกแลตจูนิเปอร์ สำหรับ สิบสอง ออนซ์ เราใส่ที่ สิบ มิลลิลิตร ค่ะ กวาดซอสช็อกโกแลตออกจากแก้วให้เกลี้ยงๆด้วยนะคะ แก้ว สิบแปด ออนซ์ ซอสช็อกโกแลต สิบห้า มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ซอสช็อกโกแลต ยี่สิบ มิลลิลิตร ถ้าเกิดใครชอบหวานน้อยก็ให้ลดปริมาณซอสลงแก้วละ ห้า มิลลิลิตร นะคะ นมสดเมจิ แก้ว สิบสอง ออนซ์ ใส่ที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร แก้ว สิบแปด ออนซ์ ใช้ที่ สามสิบ มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ใช้ สามสิบห้า มิลลิลิตร จ้า นมข้นจืด แก้ว สิบสอง ออนซ์ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นมข้นจืด แก้ว สิบแปด ออนซ์ สี่สิบ มิลลิลิตร ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ นมข้นจืด สี่สิบห้า มิลลิลิตร ส่วนผสมสุดท้ายนมข้นหวานแก้ว สิบสอง ออนซ์ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร อย่าลืมใช้ช้อนกวาดนมข้นหวานออกมาให้เกลี้ยงๆนะคะ แก้ว สิบแปด ออนซ์ นมข้นหวาน สามสิบห้า มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ นมข้นหวาน สี่สิบห้า มิลลิลิตร คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี สูตรนี้เนี่ยได้มาจากความบังเอิญนะคะ เนื่องจากตอนนั้นเพิ่งเปิดร้านใหม่ๆ มีลูกค้ามาสั่งช็อกโกแลตเย็นแล้วที่ร้านน่ะไม่มีผงช็อกโกแลตเลย ด้วยความอยากขายเลยหันไปถามลูกค้าว่าใช้ผงโกโก้แทนได้ไหมคะ แต่ว่าจะชงแบบช็อกโกแลตให้ไม่ขม ลูกค้าบอกว่าโอเค พอลูกค้าโอเคเท่านั้นละจ้า ได้เลยสูตรนี้ บางทีสูตรอร่อยๆเนี่ยก็จะมาจากสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงนะคะ ดังนั้นถ้าเปิดร้านกาแฟแล้วนอกจากเรามีฝีมือแล้วเนี่ยเราจะต้องมีไหวพริบด้วยในการปรับปรุงเมนูต่างๆ ให้เข้ากับสถานการณ์นะคะเพราะในแต่ละวันที่เรามาเปิดร้านมันจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นสูตรที่ดีสูตรที่อร่อยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสูตรที่ถูกต้องตามมาตรฐานเป๊ะเสมอไปค่ะ แต่เป็นสูตรที่ถูกใจลูกค้าลูกค้ากินแล้วอร่อยแค่นั้นก็พอแล้ว ส่วนการตกแต่งขอบแก้วก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะสำหรับแก้วนี้ลี่จะวาดขอบแก้วด้านบนอย่างเดียวนะคะ ซอสมันก็จะไหลลงไปข้างล่างเป็นทางๆเองส่วนแก้วเล็กลี่จะวาดซิกแซกขึ้นลงให้ดูนะคะสำหรับการแต่งแก้วเนี่ยซอสช็อกโกแลตยิ่งเลอะเนี่ยมันจะยิ่งรู้สึกน่าทาน <laughs> แก้ว ยี่สิบสอง ลี่จะวาดเป็นสองขอบจะมีขอบกลางและขอบด้านบน จากนั้นเราก็ต้องมาตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ เทช็อกโกแลตเข้มข้นที่เราชงไว้แล้วลงไปในแก้วทั้งสามขนาดได้เลย สูตรนี้จะให้ความรู้สึกช็อกโกแลตที่เข้มๆแต่ไม่ขมค่ะ ถ้าเกิดใครอยากปรับเพิ่มรสความหวานให้ปรับที่ซอสช็อกโกแลตนะคะ ไม่แนะนำให้ปรับเพิ่มที่นมข้นหวานไม่อย่างนั้นเดี๋ยวรสชาติจะหนักไปทางนมแทนค่ะ เราต้องการที่จะเน้นช็อกโกแลต มาลองชิมดูซิ โอ้โห รสช็อกโกแลตเข้มสะใจ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามในเพจใหม่ แล้วก็ YouTube ให้เหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบาย